ตักบาตรเทโวเด้อค่ะนี่ เพิ่นเป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะข้าวเหนียว มีขนม มีดอกไม้ รอบแรกก็เป็นดอกไม้บูชาเงินค่ะ ปัจจัยค่ะ ขออภัยค่ะ รอบที่สองมาก็เป็นขนมนมเนยของแห้งค่ะ รอบที่สามก็เป็นข้าว เป็นของเปียกค่ะ เป็นอาหารหวานข้าวค่ะ เพื่อว่ารอบสุดท้ายจะได้เอาไปใส่บาตรให้หลวงพ่อใหญ่ได้ ญาติโยมก็จะถวายแล้วหลวงพ่อใหญ่ก็เอาไปฉันเป็นภัตตาหารไปเลยนะคะ รอบสุดท้ายค่ะ มีพี่น้องกลับเบิดแล้วค่ะ ส่วนนี้ก็เหลือเป็นส่วนน้อยค่ะ รอบสุดท้ายก็เหลือนิดหน่อยค่ะ นี่ก็เพื่อนสาวมายุรีเด้อค่ะ เป็นชุมชนบ้านดงใหม่หรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ ก็ได้มาทำบุญตักบาตรเทโวปี65เอ้ยขออภัยค่ะ ปี 2567 ค่ะ ที่บ้านดงใหม่ ตำบลทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ก็วิวนี้เลยเนาะค่ะ วิวรอบโบสถ์แล้วนะคะ ก็มีการ3รอบค่ะ มีการตักบาตรรอบโบสถ์3รอบนะคะ หลวงพ่อใหญ่เพิ่นก็จะไปขึ้นไปเทิงศาลาแล้วเนาะค่ะ ก็จะไปฉันภัตตาหารค่ะ ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ประทานอภัยเด้อค่ะ ศิรัญญาบัวผันค่ะ เป็นบ้านดงใหม่นะคะ ฝากเพจชาวนาศิรัญญาบัวผันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่มาส่งกำลังใจ และก็มาชมภาพนะคะ มาชมวัดจำปานครบุรีนะคะ แล้วก็บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ก็อยู่บรรยากาศนี้เลยเนาะค่ะ ด้านโน้นก็เป็นการตักบาตรค่อนข้างว่าจะเสร็จสิ้นแล้วค่ะ นี่คือรอบสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะกลับบ้านกันนะคะ แยกย้ายกลับบ้านกันค่ะ เป็นชุมชนขนาดเล็กนะคะ หมู่บ้าน 175 หลังคาครัวเรือนค่ะ ครัวเรือนนะคะ แสงแดดออกทางพุ่นค่ะ ทางกำลังถ่ายทำไปนะคะแล้วก็จะเป็นศาลาค่ะศาลาวัดบ้านดงใหม่นะคะ ด้านนู้นนะคะหลวงพ่อใหญ่ก็จะขึ้นไปฉันภัตตาหารด้านโน้นค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่มารับชม ก็จะเป็นวิวยาวๆค่ะ วิวภาพยาวอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องนะคะ พี่น้องเพิ่นก็จะมีการปล่อยโคมพร้อมค่ะ ปล่อยโคมโรมค่ะ เรียกว่าโคมโรมนะคะ ก็จะจุดขึ้นไปลอยขึ้นไปบนฟ้าค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์ค่ะ เป็นโบสถ์นะคะ ด้านนู้นยาวลงไปก็จะเป็น เป็นพระธาตุค่ะ เป็นพระธาตุสมัยเก่าๆโบราณนะคะ ลงไปอีกลึกๆนอกรอบบริเวณวัดก็จะเป็นเจ้าแก้วนะคะ เป็นเจ้าเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ด้านโน้นก็จะเป็น เรียกว่าหยังบ้านเฮาเรียกว่าเมรุเนาะค่ะ แล้วก็มีต้นโพธิ์ใหญ่ค่ะ ด้านโน้นก็จะมีห้องน้ำไว้ให้พี่น้องมานะ ในรอบวัดอยู่หลายๆจุดอยู่เนาะค่ะ เป็นวัดที่ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น ด้านโน้นก็จะมีรากไม้หรือว่าเรือสวงใหญ่ขนาดใหญ่ที่แช่น้ำได้หลายร้อยปี เป็นไม้ตะเคียนนะคะ ไว้สักการะบูชาอยู่นะคะ เอาขึ้นมาจากไสล่ะบัวผัน เอาขึ้นมาจากไม้ตะเคียนใหญ่ เอาขึ้นมาจากน้ำลำน้ำเสียวขนาดใหญ่อยู่ด้านข้างนู่นเนาะ ด้านรอบข้างนู่นก็จะเป็นลำน้ำใหญ่รอบข้างเนาะค่ะ อยู่ทางด้านหันหน้ามาเข้าวัดก็จะอยู่ด้านทิศใต้ของชุมชนค่ะ จะเป็นต้นโพธิ์ใหญ่ค่ะ ด้านโน้น ด้านนี้ก็จะถ่ายทำภาพมาเป็นศาลาวัดใหญ่ค่ะ ศาลาพี่น้องก็จะหลวงพ่อใหญ่ขึ้นมาวัดทุกวันทุกวันก็มาศาลาใหญ่นี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศวัดบ้านดงใหม่ค่ะ ก็บ๊ายบายค่ะ ที่มาชมวิวบ้านๆนะคะ บ้านดงใหม่ วัดจำปานครบุรี ตำบลทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บ๊ายบายนะคะ น้องพิมพ์สวัสดีค่ะ ลูกสาวนะคะ ลูกสาว
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ แล้วก็ลูกชายค่ะ ก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์มาน่ะนะคะ มาวัดนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ด้านโน้นก็จะเป็นศาลาหลวงพ่อใหญ่เนาะ พักอยู่รอบๆวัดเป็นบางส่วนเนาะ เป็นหลังคาไว้ บ๊ายบายค่ะ